เช้าวันจันทร์ ผมออกจากบ้านแต่เช้า กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ พร้อมด้วยน้องของผมอีกหนึ่งคัน วันนี้เรามีแพลนที่จะไปกางเต็นท์นอกบ้าน ตื่นแต่เช้า คนเราก็ต้องหิวเป็นธรรมดา กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมล่ะ เราจึงแวะปั๊มใกล้บ้าน เพื่อหาอะไรรองท้องในตอนเช้า ดูเหมือนผมจะเป็นลูกค้ากลุ่มแรกของวัน กับอาหารมากมายที่ดูเหมือนทางร้านเพิ่งจะทำเสร็จ ผมจึงเลือกสองอย่างที่เป็นของโปรด กับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ ผมโชคดีที่มาตอนเช้าแล้วคนไม่เยอะเท่าไหร่ อากาศปลอดโปร่งทำให้ผมมั่นใจได้ว่าจะไม่มีฝน เมื่อกินข้าวเสร็จแล้ว เราได้ออกเดินทางต่อ และได้แวะร้านอุปกรณ์ตกปลา เพื่อเอาอาหารปลาติดไปด้วย เรายังต้องเดินทางอีก 30 กิโล เพื่อให้ถึงจุดหมายก่อนเที่ยง ที่นี่คือห้วยสงสัย ตั้งอยู่ในตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง ผมเองก็สงสัยเหมือนกันนะ ทำไมถึงใช้ชื่อนี้ มองดูรอบๆแล้ว เหมือนผมอยู่บนเกาะ ที่มีแผ่นน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยภูเขา เป็นสถานที่ที่สวยเลยทีเดียวเมื่อทำงานต่อเนื่องมาทั้งสัปดาห์ สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้ผมรู้สึกดีและตื่นเต้นเหมือนกันนะ แต่ดูๆแล้วเหมือนจะมีคนตื่นเต้นมากกว่าผมซะอีกเมื่อสำรวจดูพื้นที่ไปบ้างแล้ว ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องดูพื้นที่ที่จะต้องหลับนอนในคืนนี้ เต็นท์คนละหลังกับมือใหม่ที่ไม่เคยได้ใช้ที่ไหนเลย มันทำให้เราต้องใช้เวลาสักพักกับสิ่งนี้ มีพี่พนักงานใจดี ได้นำค้อนและหมุดมาให้เรายืมใช้ก่อน เพราะลมที่พัดแรงมาก พี่เขากลัวว่าเต็นท์เราจะไปตามลม หลังจากผ่านไป 20 นาที ผมกับน้องก็มีที่นอนแล้วในคืนนี้ สำหรับผมที่เป็นมือใหม่ ถือว่าทำเวลาได้ดีเลยทีเดียว
โอ้โห แล้วนี่เขาก็ซื้อมา ลงทุนรอบเดียวมันใช้ได้นานนะเว้ย
ผมที่ตั้งใจมาพักผ่อน
เดี๋ยวต้องโอนให้เลยโอน
ก็ใช้เวลานั่งพักในช่วงเที่ยงของวัน ต่างจากน้องของผม
อันนี้มันรถ
ที่ดูเหมือนจะตั้งใจมาตกปลาเป็นพิเศษ
เป็นโปรโมชั่นอะไรไม่รู้ ใช้ก่อนค่อยจ่าย
ถือเป็นกิจกรรมเพียงอย่างเดียวสำหรับพี่น้องที่ได้ทำร่วมกัน เพราะต่างคนก็มีหน้าที่ที่ต้องทำ นี่จึงเป็นครั้งแรกที่เราได้ออกมากางเต็นท์ ด้วยความที่ผมเป็นคนอยากรู้ ผมจึงได้ออกเดินสำรวจต่อว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง นอกจากชื่อที่ทำให้ผมยังคงสงสัย
สไลเดอร์
ทิวทัศน์ที่สวยงามทำให้ผมรู้สึกดีหลังจากที่ทำงานมาทั้งอาทิตย์ ลมเย็นๆพัดอ่อนๆในช่วงบ่าย เมฆที่ลอยวิ่งอยู่บนฟ้า ดูแล้วผ่อนคลายซะเหลือเกิน ห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างสะอาด และแบ่งแยกชัดเจนชายหญิง ทำให้มั่นใจได้ว่าจะเพียงพอต่อคนอื่นๆ ข้างหลังห้องน้ำมีภูเขาให้ดูด้วยนะ มีโซนพื้นที่ให้เราได้ล้างอุปกรณ์ประกอบอาหารด้วย จัดโซนไว้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เรายังคงเฝ้ารอปลาตัวแรกที่จะลงมากินเหยื่อ ช่วงเย็น ลมค่อนข้างนิ่ง ทำให้รู้สึกถึงความเงียบสงบ คืนนี้คงจะมีแค่4เต็นท์เท่านั้น รู้สึกเหมือนเช่ารีสอร์ทแบบเหมาวันเลยแฮะหลังจากผ่านมาหลายชั่วโมง ปลาก็ยังไม่มาติดเบ็ดสักที เราเลยต้องใช้แผน2โชคดีที่เรายังมีหมูสะเต๊ะ เมนูง่ายๆ ที่เตรียมมาจากบ้าน เป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผมไม่ต้องนอนหิวในคืนนี้เสียงฝนตกกลางดึก ได้ปลุกผมให้ตื่นมาแต่เช้า เพื่อดูในสิ่งที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้น เป็นสิ่งสวยงามที่เราสามารถเจอได้ทุกที่ อยู่ที่เราจะเปิดใจมองมันในมุมไหน กับความเงียบสงบที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ แต่จะมีที่ไหนบ้างล่ะ ที่ทำให้เราได้รู้สึกแบบนี้ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราคิดอะไรได้หลายอย่าง กับความวุ่นวายในสังคมภายนอก สิ่งเหล่านั้นมันยังคงเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม และเมื่อถึงเวลา ไม่ว่าเราจะชอบบรรยากาศแบบนี้มากแค่ไหน เราก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ของเราเสมอ